อยากได้กระบะราคาถูกไปใช้งานในไร่ในสวน และราคาถูกไม่พอนะต้องสภาพดีด้วย สนใจชอบคันไหนนะราคาพิเศษสุดนะครับผู้ชมครับ ผมให้แค่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ พูดง่ายแสนสามมีทอนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล common rail นะเครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ใช้งานยาวๆเข้าไร่เข้าสวน ครับสวัสดีก่อนปีใหม่นะครับก็จะมารีวิวเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าจะหยุดยาวนะครับ มีหลายท่านถามเข้ามาอยากได้กระบะราคาถูกไปใช้งานในไร่ในสวนและราคา ราคาถูกไม่พอนะต้องสภาพดีด้วยผมมีรถอยู่สองคันคุณผู้ชมครับอยู่ข้างๆผมนี่แหละฮะบอกเลยว่าเป็นรถที่สุดคุ้มค่าในราคาสุดประหยัดอย่างแน่นอนครับ สองคันนี้ครับคุณผู้ชมครับ ต้องเรียนงี้ครับว่าเป็นรถที่ ได้รับความเลือดนิยมเป็นอย่างสูงเลยนะครับในอดีตที่ผ่านมาเพราะเป็นรถเครื่องยนต์ดีเซล common rail ดีเซล common rail ข้อดีก็คือประหยัดครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะขออนุญาตเปิดเครื่องให้ดูนะครับว่ารูปลักษณ์นะครับห้องเครื่องห้องโดยสารนะครับเป็นอย่างไรคันนี้เป็นโตโยต้าขึ้นชื่อด้วยว่าโตโยต้านี่อะไรก็หาง่ายอยู่แล้วนะครับโตโยต้าอีซูซุเป็นแบรนด์หลักที่คนไทยคนไทยใช้อยู่แล้วนะฮะ Tiger D4D รุ่นนี้รุ่นแรกออกมาปี สองพันหนึ่ง นะครับ สองพันหนึ่ง ไม่มีฝาครอบเครื่องนะครับ ปี สองพันสาม นะปลายปี สองพันสอง มามีฝาครอบเครื่องมานะนี่ October ศูนย์สาม เนี่ยเป็นรุ่นที่สองมาแล้วมีฝาครอบเครื่องเครื่องยนต์ดีเซล common rail แรงจัดประหยัดสุดนะครับสำหรับเครื่อง common rail สองพันห้าร้อย ซีซี บล็อกนี้อยู่นานนะครับท่านผู้ชมครับอยู่ในวีโก้ก็อยู่นะฮะแล้วมาอยู่ในตัว ไทเกอร์นะฮะแล้วก็วีโก้อยู่หลายปีเลยประจำการตั้งปี สองพันหนึ่ง จนปี สองพันสิบสี่ สิบสาม ปีฮะรีโวค่อยมาเปลี่ยนเป็น หนึ่ง จี ดี และ สอง จี ดี เครื่องนี้นะฮะทนทานหายห่วงนะฮะวิธีการดูง่ายๆครับท่านผู้ชมครับว่าเครื่องหลวมไม่ดึงเข็มมาสตาร์ทเครื่องถ้า ดึงขึ้นมาแล้วควันพุ่งเนี่ยโอเคอย่างนั้นก็เครื่องอาจจะหลวมตามสภาพแต่ถ้าดึงมาแล้วเครื่องยังดีเกียร์ยังดีทุกอย่างยังดีใช้ได้ยาวๆอย่างคันนี้นะโครงสร้าง body เห็นแล้วว่าคานนี่เดิมๆเลยสติกเกอร์จากโรงงานนะฮะเรื่องเตือนหม้อน้ำอย่าเปิดตอนที่น้ำมันร้อนนี่ยังอยู่เลยหม้อน้ำพลาสติกยังอยู่เลยนะครับเพราะนั้นคันนี้ ไม่มีการชนด้านหน้าอย่างแน่นอนซุ้มบังโคลนล้อนะเดิมๆจากโรงงานนะฝากระโปรงมีรอยขันอยู่นะนึกว่าไม่มีรอยขันนะแต่ว่าดูสวยงามดูลงตัวเพราะว่าไม่ช้ำเลยเลยแผ่นกันความร้อนนี่เปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับเพราะรุ่นนี้หลายปีมากปั๊มเบรกนะมันเบรกยังเหลืองอยู่เลยนะฮะเพราะนั่นเองรถคันนี้ถือว่าดูแลรักษาตรงสเปคเพจนะปี สองพันสาม October นะฮะห้องเครื่องสวยเดิมมากๆสำหรับคันนี้อ่ะมาต่อภายในกันนะครับว่าภายในเป็นยังไงนะฮะภายในรุ่นนี้เป็นเบาะนะครับเป็นเบาะกำมะหยี่เป็นเบาะผ้า เบาะผ้าอย่างนี้ถ้าดูแลไม่ดีนะฮะมันจะเปื้อนนะฮะแล้วก็จะฉีกขาดนะครับแต่คันนี้จะเห็นว่าเบาะสีครีมนะรุ่นนี้มีสองสีนะสีเทากับสีครีมรุ่นปี สองพันหนึ่ง ส่วนใหญ่จะเป็นสีเทาถ้าปีศูนย์อ่าปีปี สองพันสาม สองพันสี่ ตัวสุดท้ายมาก็จะเปลี่ยนเป็นเบาะสีสีเบจนะฮะเลขไมล์อยู่ที่ สามแสนสองหมื่นหนึ่งพัน นะฮะเบลเห็นเปลี่ยนมาเขียนที่ประมาณ สองแสน กว่ากิโลนะฮะปีนะฮะสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปี สองพันสาม นะครับคันนี้นะฮะ ปกติขายกันอยู่ประมาณแสนเจ็ดแสนแปดแสนเก้านะครับแต่คันนี้ผมบอกว่าจะเอาราคาพิเศษนะครับถึงบอกว่าจะขายถูกๆให้ทุกท่านที่ชมอยู่จะได้รถดีไปใช้นะมีสองคันคันนี้จอดอยู่ข้างนี้มาอีกคันนี้คันหนึ่งน้องโอ๊ตมาดูคันนี้ต่อผมจะพาดูสองคันพร้อมกันไปเลยเพราะจะขายแพ็คคู่เลยคัน ลูกค้าท่านใดนะมาก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนคันนี้ก็เช่นกันจะเห็นได้ว่าเบาะเหมือนกันเลยทุกอย่างเหมือนกันแต่ตัวนี้จะเพิ่มมาคือเป็นพวงมาลัยที่เป็นตัวสี่ก้านนะสี่ก้านก็คือเป็นรุ่นที่ท็อปขึ้นมามีแอร์แบ็กนั่นเองนะเลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ขออนุญาตดู สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เพราะนี่ไมล์ไม่ต่างกันคันนั้นไมล์สามแสนต้นคันนี้ไมล์สองแสนเจ็ดคันนี้ไมล์น้อยกว่าและได้รุ่นที่เป็นมีแอร์แบ็กมาด้วยนะครับ เบาะภายในสีเดียวกันดูห้องเครื่องนิดนึงผมว่าคันนี้สเปคเนี่ยน่าจะเหมือนกันเพราะว่าเบาะสีเบจนะฮะปี สองพันสาม เหมือนกันนะครับ ถูกต้องเลยครับเพจคันนี้ October ศูนย์สาม เช่นกันเลยผลิตเดือนเดียวกันปีเดียวกันฝาครอบเครื่องเหมือนกันนะคานหน้าสติกเกอร์ยังอยู่ครบเหมือนกันนะครับแผ่นกันความร้อนตัวนี้เป็นของเดิมนะฮะก็มีหย่อนมาบ้างนะเดี๋ยวติดกิ๊บใส่ก็เรียบร้อยนะฮะบอกเลยครับท่านผู้ชมครับ สองคันนี้นะครับสนใจชอบคันไหนนะราคาพิเศษสุดนะครับท่านผู้ชมครับผมให้แค่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับพูดง่ายแสนสามมีทอนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล common rail นะเครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ใช้งานยาวๆเข้าไร่เข้าสวนหรือแม้แต่ไปกรุงเทพหาญาติพี่น้องไปได้ทั่วประเทศนะครับเพราะมั่นใจว่ารถทุกคันที่เราคัดมาเนี่ยบอดี้โครงสร้างตัวถังระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์พร้อมใช้งาน ได้ทุกๆวันนะครับวันนี้ถ้าสนใจโทรหาผม ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้า ช่วงปีใหม่ก็ไม่หยุดนะครับโทรมามาดูตัวจริงมาลองขับได้ราคาถูกและก็คุ้มค่าอย่างแน่นอนขอบพระคุณที่ติดตามคลิปนี้นะครับราคาพิเศษกระบะเข้าสวนเข้านาหรือจะใช้ทุกสถานการณ์คันนี้ก็ไปได้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ